สวัสดีครับ คุณลูกค้าครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันแล้วนะครับ ผม Ford Today by พี่ใหญ่นะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอรถตัวที่ตกแต่งอุปกรณ์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะฮะเป็นคอนเซ็ปต์ตัวนี้เป็นเซ็ต custom นะครับ หรือว่าเซ็ตแต่งโดยที่ประสานงานการ ปรึกษาหรือว่าให้ข้อคิดแล้วก็ท่านลูกค้าเป็นผู้ตัดสินใจเป็นหลักนะครับ เราเพียงแต่นำเสนอว่ารถตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นอะไร จะเห็นเลยว่ารถตัวนี้ เป็นรถ Ford นะฮะ Ranger รุ่น XLT นะครับ ในคอนเซ็ปต์ที่ผ่านมาเนี่ยผมอธิบายไปรถรีวิวก็คือตัวรถธรรมดา standard ที่ได้มาจากโรงงานมีอะไรบ้าง วันนี้รถตัวนี้เป็น XLT เนี่ยผมเปลี่ยนอะไรไปบ้างหนึ่งผมเพิ่มให้ลูกค้านะครับในคอนเซ็ปต์เลยที่เราคุยกันนะครับ ก็จะมีตัวสกรูปหน้านะฮะเป็นฝากระโปรงที่ตัวนี้ทำเป็นสีดำด้านนะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องการแนวดุดันนะฮะเสร็จแล้วก็ กันชนด้านหน้า พร้อมกระจังด้านหน้าเป็นชิ้นเดียวกันนะฮะเป็นเหล็ก นะฮะของ Super Opening นะครับ ตัวนี้เหล็กทั้งดุ้นนะครับ พร้อมไฟนะฮะไฟก็จะมีจะสังเกตนิดนึงนะครับ คุณลูกค้าจะมีไฟนะครับ ช่วยในเรื่องของทัศนวิสัยในการมองด้านหน้านะฮะก็คือด้านหน้าเห็นนะครับ ไฟตัดหมอกยังคงเดิมนะครับ fog lamp เรามีนะฮะเรามีเสริมครอบไฟหน้าไปนะฮะไฟตัว นี้คือลายสติกเกอร์นะครับ XLT แต่ว่าลูกค้าก็ขอให้ติดเป็นชื่อคำว่า Wildtrak เราก็ติดให้นะครับต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นราวหลังคาเราใส่ให้เรียบร้อยนะฮะเพิ่ม ความสวยงามแล้วก็สามารถใช้ได้จริงด้วยนะฮะสามารถจะไปติด rack ได้จริงด้วย ใส่ไรเดอร์ให้แล้ว ของเก่าที่เป็น standard ติดรถมา ผมก็นำคืนให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ไม่มีการเอาไป turn เด็ดขาดบางที่ก็อาจจะเอาไป turn แต่ผมไม่ turn นะฮะผมคืนให้ลูกค้าเพราะว่าในอนาคตลูกค้าอาจจะเปลี่ยนคอนเซปต์กลับมาใช้เป็น standard แล้วก็ เปลี่ยนรุ่นรถต่อไปนะครับ กันชนด้านท้าย คอนเซปต์ตัวนี้กันชนด้านท้ายเป็นกันชนเหล็กนะฮะ หนาครับไม่บางขึ้นไปยืนขย่มได้นะครับ แล้วก็มี ขอลากพร้อมเซ็นเซอร์ 4 จุดยังเหมือนเดิมนะครับขอลากก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าใช้งานได้จริงนะฮะสามารถที่จะ นำไปช่วยเหลือ แล้วก็ โลโก้ด้านท้ายเราก็ยังใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ เป็นรุ่น XLT นะครับ เดี๋ยวลูกค้าเชิญมาด้านนี้นะฮะ เราใส่ครอบ ไฟท้ายให้ลูกค้าด้วยครอบไฟท้ายก็จะ สวยงามนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ขึ้นสนิมนะฮะแข็งแรงนะฮะติดแน่น เสร็จแล้วก็ตัวนี้ลูกค้าที่ผมบอกว่าจอ Android เนี่ยเอามาลิงก์กับตัวกล้องด้วยนะครับโลโก้ Ford นะครับ พร้อมกล้องกล้องอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเข้ามาซูมดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ กล้องอยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่กล้องที่แขวนเฉยๆนะครับจะสังเกตเลยนะฮะกล้องจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ได้แขวนเฉยๆนะครับ ตัวนี้จะทำให้ ไม่เกะกะ ไม่สังเกตก็ไม่เห็น แต่ว่าเวลาถอยหลังเนี่ยจะเห็นจะมีลายเส้น red line แล้วก็ green line นะฮะ